ไอ้ไหมกับอีไหมขึ้นไปอยู่บนคอช้าง ฉายเถาคอยกระทุ้ง และฉายขอคอยเกี่ยวหูบอกทิศทางให้ช้างทั้งเดินทั้งวิ่ง ไล่หลังบูชิดกับพวกนั่นต่างหาก ทำให้ช้างมุ่งไปสู่หนองกุงอย่างถูกทิศทาง และความมืดช่วยให้ไอ้ไหมอีไหมแฝงกายไปบนคอช้างได้สะดวก ช้างสองเชือกวิ่งเข้ามาตีคู่กัน อีไหมจึงไม่ต้องตะโกนอีก ลองบอกไอ้ไหมด้วยเสียงล่าเริง ใส่เข้าดันก้นไอ้เหลืองแล้วเอาขอสับถายสับปึก มันคงจะบ้าเลือดแหลนเข้าย่ำบ้านหนองกุงแหลกไปหรอก หรือยังไงเสือไหม ไอ้เหลืองคือช้างงาจาโขลงของช้างฝูงนี้ เป็นช้างไอ้ไหมฝากเลี้ยงไว้ที่บ้านกระโพ และต้อนมาเลี้ยงในดงสาทอ และคนเลี้ยงคือหนุ่มชาวสวยร่างกำยำชื่อโก้ สวยเป็นภาษาประจำถิ่น จัดอยู่ในตระกูลมอญและเขมร มีภาษาเป็นของตัวเองโดยเฉพาะ ไม่เหมือนภาษามอญและเขมร นอกจากบางคำ อย่างโกน แต่บางพื้นที่ออกเสียงว่ากร แปลว่าลูก เจ้าแปลว่าหลาน สวยนี้เองเป็นเจ้าของช้างส่วนใหญ่ เพราะเป็นนักขลองช้างตัวยงและเป็นควานช้างผู้มีความสามารถ ในเขตถิ่นนี้มีดงและไม่มากนัก มีแหล่งน้ำในที่ราบลุ่มของแม่น้ำมูล สำหรับให้ช้างดื่มกินและลงอาบ จึงนิยมนำช้างมาเลี้ยง อาหารของช้างคือไผ่ หญ้าเพก และต้นอ้อยช้าง ต้นอ้อยช้างเป็นไม้ยืนต้น มีรสหวานอมฝาด รากที่ฝังดินมีลักษณะคล้ายหัวมันสำปะหลัง เด็กตามชนบทมักถอนขึ้นมาเขียวกินเป็นการแย่งอาหารช้างทางหนึ่ง จึงเป็นพันไม้ที่หายากขึ้นทุกวัน เกือบจะถึงหรือยังไอ้โก้ เสียงเสือใหม่ตะโกนถาม แล้วหันมาพูดกับอีไหม อย่าเอาขอสับถ่ายมันจะเป็นแผล เอาสันขอตีก็พอ ไอ้โก้มันนำหน้าไปแล้ว ยังอีกนานครับนาย เสียงไอ้โก้ตอบมาแล้ววางหนัน แล้วถามต่อ จะบุกตามเข้าไปในหนองกุงหรือจะเอาแค่ชายป่า ดูก่อนสิ ถ้าพวกมันจะอยู่หนองกุงต้องไล่มันให้เตลิดหนีไป ไอ้ไม่ตอบแล้วใส่คอช้างขึ้นไปหาไอ้โก้ ซึ่งต้อนฝูงช้างอยู่ทางสาย มันมีปืนนะครับเจ้านายถ้ามันระดมยิงมาถูกช้างเราจะไม่ขุมกัน เออถึงชายป่าก่อนค่อยปรึกษากัน งั้นผมขึ้นคอไอ้เหลืองดีกว่า เดี๋ยวจะยังไม่อยู่ลุยเข้าหนองกุงกล้วยอ้อยเขาพินาศหมด จะมีเรื่องเดือดร้อน เขาไปร้องกำนันเป็นยุ่งแน่นะครับ งั้นไล่ให้ทันในเขตดงเสียเลยเป็นไง ถ้าจะเอาไอ้เหลืองไปตัวเดียวแล้วก็ไหวครับ ไปกันสามตัวไม่ได้หรือข้าคนหนึ่งเมียข้าอีกหนึ่งกับเองอีกคน ใส่ช้างไล่ตามมันไป จะเป็นยังไง นายกับคุณนายไหวไหมล่ะครับ เดี๋ยวจะตกคอช้างจะเสียการหรอก ไอ้โก้เอ็งออกจะดูถูก ข้าขึ้นคอช้างก็เหมือนกับนั่งเบาะรถแล้ววะ เมียข้าก็ยอดไม่เห็นหรือ แข่งช้างลงกินหนามเมื่อวาน ทั้งเอ็งทั้งข้าแผลไม่เป็นท่า อย่าลืมว่าเมื่อวานไม่มีเสียงปืนยิงสวนนะครับ เอาหน้า มันมีฝ่ายเดียวเมื่อไหร่ฝ่ายเราก็มี สาดกระสุนใส่มันมั่งถ้ามันจะเล่นงานเราด้วยปืน ตามใจสิครับ ผมนะยังไงก็ได้ ล่อด้วยดาวกระจายสักตูมสองตูมให้ไปนอนแคะกระสุนเล่นก็ยังได้ เป็นอันตกลง ข้าจะได้เรียกเมีย แล้วเสือใหม่ก็หันไปป้องปากเรียก ท่ามกลางเสียงเท้าช้างสะเทือนแผ่นดิน ไหมเบ้ยอีไหม ใส่ช้างตามมาเร็วๆ ไม่ถึงสองอึดใจ ช้างเชือกหนึ่งก็ส่งเสียงมาเคียงคู่เสือใบ จะเอายังไงฮะ เรียกทำไม อีเสือสาวถาม เปลี่ยนแผน ปล่อยฝูงช้างไปที่นี่ เอาไปแต่สามตัว ไอ้โก้ขี่ไอ้เหลืองแล้วคุณกับผมขี่ตัวที่ขี่อยู่นี่แหละ แล้วยังไง ไล่กวดไอ้บูชิดไปสิไล่เหยียบให้ขี้ลาด ถ้ามันฉายปืนเราก็ฉายมั่ง งั้นไปเลย ตรงไปนี่เลยใช่ไหม อีไหมใส่ช้างขึ้นไปก่อน เสือใหม่ตาม แล้วไอ้โก้กระโจนแผวจากช้างเชือกที่ขี่อยู่ไปอยู่บนหัวไอ้เหลือง แล้วก็ใสออกวิ่งไล่หลังไป ช้างงาทั้งสามตัวส่งเสียงหลองพร้อมกันสนั่นป่า ป่าพลวงแตกกลาวไปเป็นสามทาง ขนานเป็นหน้ากระดาน ฝูงช้างส่งเสียงเกลียวและวิ่งตามหลังมาดังสนั่นราวกับป่าแตก มันมากันแล้วหนีเร็วๆมันมากันแล้ว เสียงหลองก้องป่าดังแทรกขึ้นกลางเสียงอึกทึกสนั่นปานแผ่นดินถล่มและมีเสียงปืนยิงสกัดดังละลัว เสียงกระสุนวิ่งผ่านใบตองตึงดังกล่าว ผมเอามั่งนะครับนาย เสียงไอโก้หลองบอกเสือใหม่ และยังไม่ทันได้รับอนุญาต เสียงปืนก็แผดก้องขึ้นอีก เสียงลูกปลายกระทบใบพลวงและบางสิ่งบางอย่างที่ขวางหน้าดังกล่าว เฮ้ย ช้างมันเล่นปืนด้วยเว้ย เสียงพวกที่อยู่ข้างหน้าแหกปากหลองอย่างตนก แล้วก็มีเสียงบอกมึงบอกกูให้รีบหนีระเบงเซ็งแซ่ เสียงปืนในมือไอโก้ดังขึ้นอีกนัดหนึ่ง และครั้งนี้มีเสียงหลองดังคับป่า โอ้ยถูกยิง ผมถูกยิงแล้ว ดูเหมือนเสียงแผดก้องอย่างคนขวัญเสีย จะเรียกความมันจากอารมณ์ไอโก้เพิ่มขึ้น จึงเหนี่ยวไกปลดกระสุนออกไปอีกตูมหนึ่ง และอีกตูมหนึ่งในเวลาไม่ถึงครึ่งอึดใจ ฝ่ายหนีเงียบเสียงไป ท่ามกลางความเงียบนั้นได้ยินแต่เสียงหมูหมายแตกกลาวตะลุยไปข้างหน้าไม่หยุดยั้ง จนกระทั่งตกทุ่งคลายละเมาะ มองเห็นไฟเลืองรองอยู่ข้างหน้าเป็นระยะระยะ และโยงและยางห่างกัน ลอดจากแมกหมายวับแบม เสียงปืนก็ปะทุขึ้นราวกับประทัดแตก ช้างสามเชือกหยุดอยู่ในป่าไม่โผล่ออกมา ผู้ที่นั่งอยู่บนหลังสาดกระสุนเข้าใส่ผู้ที่แฝงอยู่ในละเมาะอย่างเหี้ยมเกรียม ไอโก้ยิงอย่างโก้ที่สุด เสียงลูกซองแฝดแผดคำรามเป็นจังหวะจังหวะสม่ำเสมอ สลับกับเสียงปืนอีกสองกระบอก ซึ่งยิงใส่แนวหน้ากระดานเบื้องหน้าไม่ขาดระยะ และไม่ถึงสิบนาทีฝ่ายที่อยู่ในละเมาะเกิดละสำละสาย เพราะโดนลูกปลายสาดเข้าใส่หนักหน่วง และถูกเป้าจนกระทั่งหยัดยืนสู้ไม่ไหวต้องถอยล่น และหนีทีละคนสองคน ค่อยๆหายไปในความมืด เสียงปืนสงบ ตามไปอีกไหมครับนาย ไอโก้ถาม เสือใหม่ไม่ตอบในทันที นิ่งอยู่ครู่หนึ่งจึงหันไปทางแม่เสือสาว ถามว่า จะเอายังไงไหมฟ้า ปล่อยเขาไปดีกว่า คุณไม่ต้องการจะฆ่าเขาไม่ใช่หรือคะ ต้องการให้บทเรียนบูชิดเท่านั้น ไม่ตอบ อย่างนั้นก็สาหัสพอแล้วค่ะ รู้สึกปืนของนายโก้ทำให้เขาลำบากไปหลายคน แต่เขาจะต้องยกกำลังมาเล่นงานเราอีกถ้าไม่ทำอะไรให้เข็ดขยาดจริงๆ ทำยังไงคะ ไม่รู้เหมือนกันแต่เมื่อเขารู้ว่าเราอยู่แถวนี้เขาคงจะมาอีก เราก็ไม่อยู่ที่นี่นานเท่าไหร่นะคะ พอพวกเขายกกำลังมาทางนี้เราก็ยกกำลังสวนทางไป เพราะเรามีสองคนเท่านั้น ไปไหนมาไหนสะดวก งั้นเราลงคอช้างตามเข้าไปดูในหมู่บ้านไหม ก็ดี ปะเหมาะขมั่มเสียอีกละลอก จะได้แสบยิ่งกว่าเก่าอีก งั้นไอโก้คุมช้างไว้เดี๋ยวข้าจะกลับมา ผมไปด้วยคนครับ ผมนัดผู้ใหญ่บ้านไว้จะไปกินสาโท ผมจะพาไอ้สามตัวนี่แหละไปด้วย แล้วพวกข้างหลังไม่แห่ตามไปอีกหรือ คงไม่หรอกครับ ถ้าไม่อยู่นานเกินไปนัก แล้วเองจะอยู่นานหรือเปล่า สักชั่วโมงครับ ประมาณว่าพวกหนีเคลื่อนย้ายใกล้หมู่บ้านเข้าไปหน่อย ผมจะออกมาสมทบกับพวกมัน คืนคอกเสียเลย กว่าจะถึงคงเที่ยงคืน ถ้านายจะกลับพร้อมกันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เป็นอีกเรื่องยังไง กลับกระโพไม่ได้สิครับต้องขังคืนในป่า อย่าลืมที่กระโพมีตำรวจตำบล หกคนจะพอมือข้าหรือไอโก้ นายประมาทไม่ได้นะครับ จ่ายศแกเอาเรื่องเหมือนกัน หญิงสู้กับเสือกับสางแกไม่เคยถอย แกถือว่าแกเหนียว เคยนอนแช่ยามาจนตัวดำ ดาบอย่างนี้คมลู่เลยครับ ข้าก็เหนียวเหมือนกันเจอกันเสียหน่อยคงสนุก อย่าดีกว่า ผมว่าเอาไว้ให้ผมอยู่กระโพสบายสบายเถอะ จ่ายศแกไม่ได้ทำอะไรให้เราเดือดร้อนอย่าไปแตะต้องแกเลย ก็ได้ ว่าแต่พวกที่หนีไปนี่จะไม่ไปบ้านผู้ใหญ่บ้านหรือ อาจจะไปแต่เขาไม่รู้จักผมนี่ครับนาย ข้าจะตามไปนะสิ เอ็งต้องหลบกระสุนให้ดี ไม่ก็ไล่ตะเพิดให้หนีไปเสียเลย อย่าให้ตั้งตัวติด จะได้ลาบจำ ครับ อย่างนั้นก็ได้ ถ้าอยู่ที่นั่น ผมจะสาดกระสุนไล่ไปเสียเลย แต่ต้องพูดกับผู้ใหญ่ให้เข้าใจก่อน ไม่งั้นจะเจอกับผู้ใหญ่บ้านเสียเอง เดี๋ยวลำบาก เอาละ แยกกันตรงนี้แหละ ถ้าพวกนั้นหนีเตลิด ข้าจะไปพบเองที่บ้านผู้ใหญ่นะ หากเลยชั่วโมงไปแล้ว ข้าจะกลับมาที่นี่ ให้เองรออยู่ที่นี่ ครับ ไอโก้รับคำ แล้วเตือนว่า นายระวังตัวหน่อยนะครับ พวกนั้นอาจจะซุ่มคอยทีอยู่ ว่าแต่เองนั่งบนหัวช้างเออละเหย โป้งเดียวลงนะ ระวังไว้ด้วย ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมจะไม่ออกจากจุดนี้ ผมจะเลาะชายดงนี่ไปก่อน เหลือจะไปวกลงทางด้านเหนือ แถมจะนั่งเป่าเขาให้สบายใจเล่นเสียอีก พวกควานช้างมักจะเป่าเขาเป็นอานัตสัญญาณ เป็นที่รู้กันในระหว่างพวกเดียวกัน หรือให้ชาวบ้านได้รู้ว่าฝูงช้างมีเจ้าของกำลังบ่ายหน้าไปทางไหน เสียงเขาจะหอนขึ้นฟ้าได้ยินไปไกล บางครั้งใช้เป็นอานัตสัญญาณให้พี่น้องลูกเมียได้รู้ คนนั้นคนนี้กลับมาแล้ว ซุ้มเสียงเป่าเขานั่นแหละ บอกให้ใครรู้ว่าใครเป็นใคร เหมือนเสียงแคนในละแวกบ้าน บอกให้รู้ว่าคนเป่าเป็นใครอยู่ที่ไหน มันเป็นลำนำที่ชาวชนบทฟังหลูกันเป็นตำบลตำบลทีเดียว คนที่อยู่ชนบทนานๆเท่านั้นจะรู้ว่าบ้านนอกนั้นรู้จักหมดโคตรใครเป็นใคร ลูกเต้าเล่าใคร สวยเขมร ลาว ไทยเบิ้ง ฟังสำเนียงก็รู้ตลอดกำพืช และเง่ากอ ไม่เหมือนเมืองหลวง หลัวติดกันเห็นหน้ากันทุกวัน มัวแต่เตะใส่กัน เลยไม่รู้จักกัน จนกระทั่งตายจากกันไปก็มี เสือใหม่เป็นคนดัง จึงเป็นที่รู้จักกันทั้งจังหวัด พอเอ่ยชื่อเสือใหม่ผัวอีไหมเท่านั้นแหละ ชาวบ้านจะทรุดตัวลงนั่งยกมือไหว้ด้วยความกลัวเกรง และเคารพนับถือละคนกัน กลัวเพราะเป็นเสือเหี้ยม หลางโคตรไอเลือดอย่างไม่ยั้งมือ เคารพยำเกรงเพราะไม่ทำหลายชาวบ้านยากจน จะทำก็เฉพาะคนที่ถือเตารีดเป็นอาชีพ และคนที่มือถือไถ อีกมือหนึ่งถือเตารีด จะเจอหนัก เสือใบจะขนหมดบ้าน และยึดหลักฐานการกู้ยืมไปเผาทิ้ง โดนมาแล้วหลายราย ชื่อเสียงของเสือใหม่ จึงกระชอนโดยปากเล่าของชาวบ้าน ลือกันไปต่างๆนายทุนเงินกู้ที่บ้านสนม ถูกเสือไหมจับมัดติดหมาผ่าวิ่งข้ามทุ่งจนลากเลือด จึงปล่อยกลับ แล้วก็นายทุนที่จอมพระ ขูดเรื่องปอเรื่องข้าว ถูกเสือไหมจับโยงตากแดดจนตัวเขียวเยี่ยวลาดไม่มีหยุดจนทุกวันนี้ เพียงใครทำอะไรตกแตกเสียงดัง การเข้าบ้านหนองกุงคืนนี้ถ้าชาวบ้านรู้ว่าเป็นเสือใหม่จะเข้ามา ชาวบ้านนั่นแหละจะไล่ตะเพิดเจ้าหน้าที่บ้านเมืองไม่ให้อยู่ ให้รีบหนีไปเร็วๆเสือใหม่พาอีไหมลงเดินลัดละเมาะเข้าหาหมู่บ้าน โดยไม่มีอะไรกีดหน้าขวางตาเลย คงไม่มีใครรอรับหน้าเราแล้วนะไหมนะ เขาพูดกับหญิงสาวค่อนข้างเบา ใครจะกล้ารอหน้าเสือใหม่เล่า ไหมฝาตอบ ชมกันเองก็เป็นนะคุณไหม เขาดัดเสียงดุดุแต่หัวเราะ ไม่ได้แกล้งชม เห็นคนมามากเพิ่งพบนี่แหละเหี้ยมและเย็นอย่างหลาย ไหมไม่ชอบหรือ ชอบสิ อย่างนี้ถึงจะอยู่ได้ ว่าแต่คุณบูชิดนี่เถอะ คุณจะเลี้ยงไว้ดูเล่นอีกนานไหม นานเท่านานจนกว่าจะเห็นว่าเป็นอันตรายจึงจะยิงให้ขาหัก ทำได้เหรอคะ ถ้ามัวมาปราบแต่เสือใหม่ไม่หาหลักฐานเล่นงานไอ้เลือดสักที ก็เห็นจะต้องลงมือ แต่ไหมไม่อยากให้ทำค่ะ ทำไมล่ะ สงสารอุสาสิคะแกรักคุณบูชิดมาก แต่คุณบูชิดเล่นเหลี่ยมเลื่อย ปากบลักทั้งคำเพนและอุสา ไม่รู้ทำอย่างนั้นทำไม ต้องการเอาความรักเป็นบันไดไต่ไปหาที่อยู่ของเสือใหม่ยังไงเล่า เหลียวใจแท้ๆคุณบูชิด คุณบูชิดรักใครคะ ใครจะไปรู้หัวมันล่ะ ทำเป็นรักอย่างสุขุมอ้อมอ้อมแอมแอมจะเอาตีนฉีกปากเข้าสักวัน หยาบคายค่ะ มันเดือด ไม่รู้ยังไง เกลียดจริงไอ้คนลอยเล่ ไม่คิดหน้าคิดหลัง ยิงหน้าแข้งพังไปแล้ว นี่พยายามอดใจไหว หาทางฉีกหน้าให้เขาเรียกตัวส่งกลับ แล้วก็ส่งคนอื่นมาแทน จะได้ลบกันสนุกสนุก ไม่รีบปราบไอ้เลือดแล้วหนีลงเขมรต่ำแล้วคะ เบื่อชีวิตอย่างนี้แล้วหรือ อยากจะมีลูกค่ะคุณประหลัด อายุมากมีลูกไม่ทันฉายนะคะ อือหือคิดไปไกลอย่างนั้นเชียวหรือ ผู้หญิงนี่คะอยากอยู่เป็นที่เป็นทางจะได้เป็นปึกแผ่นเสียที ก็ไอ้ตำรวจคนนี้แหละคอยขัดคออยู่เรื่อย จะเก็บมันเสียเลยหรือ เห็นใจมันมันไม่ฆ่าเราเหมือนกัน มันพยายามจะจับเป็นอยู่เรื่อย คนเขาตายไปหลายคนแล้วนะคะ ช่วยไม่ได้ เรายืนอยู่คนละฝั่งเสียแล้ว เสียงคนหลองคลางฮือฮือดังขึ้นไม่ห่างจากทางที่คนทั้งสองเดินอยู่นัก เท้าคนทั้งสองหยุดกึก เสียงคนคลางหรือเปล่าคะ ไหมฝาถามอย่างไม่แน่ใจ สงสัยเหมือนกัน เสียงที่พูดกันกระซิบแผ่วเบา จึงได้ยินเสียงคลางอีก และมีเสียงเรียก สารวัตรอย่าทิ้งผมไป กลับมาก่อนมาเอาผมกลับไปด้วย คนจริงๆไหมฝากระซิบบอกเสือใหม่ และยุดแขนเขาไว้ไม่ให้เดินไปทางเสียง ระวังจะเป็นลูกหมายนะคะ หลอกเราไปยิงถิงจะว่ายังไง เสือใหม่หยุดกึก ตามแรงหลัง สารวัตรโอ้ย ผมจะตายอยู่แล้วสารวัตร เสียงนั้นพยายามตะโกน แต่เสียงเปล่งออกมาแผ่วเบาเหลือเกิน จนได้ยินคล้ายกระลอยมาจากสุดโขงฝาโหนน ไปดูนะคงจะเจ็บจริงๆอาจจะโดนปืนเราหนีมาหมดแรงก็ได้ งั้นไหมไปดูก่อนดีกว่า ไหม เสือไหมเตือนสติเสียงลากยาว ไหมไม่อยากให้คุณประหลัดโดนหลอกฆ่า หญิงสาวกระซิบ แล้วไหมตายไม่เป็นหรือ ไหมตายแทนคุณประหลัดได้ค่ะ อย่าเลยอีไหมเอ๋ยเราต้องไม่ตายด้วยกัน มาไปดูด้วยกัน เสือใหม่จูงมือหญิงสาวตรงไปหาเสียงที่ยังคลางฮือๆอยู่ ร่างของคนคนหนึ่งนอนแผ่หลา กลิ่นข้าวเลือดโชยขลุง แม้มองไม่เห็นเพราะมืด แต่พอเดาออก อาการของเขาล่อแร่เต็มที ไม่ทรุดตัวลงนั่งขวาแขนจับชีพจร เห็นหัวใจยังเต้นอยู่ แต่อ่อนเต็มที จึงก้มถามที่หู เป็นไงมั่งไปไหวไหม สารวัตรหรือ สารวัตรโดนเข้าตรงไหนมั่ง กลับไปบ้านบอกเมียผมด้วย ผมลา ผมลา ดูแลลูก ดูแลลูกให้ดี ฝากแม่อีก แล้วเสียงของหมอนั่นก็ขาดหายไป มือเสือใหม่ที่กุมสังเกตชีพจร ค่อยๆวางมือลง แล้วบอกอีไหมว่า เขาตายเสียแล้ว ฮึ เสียงถามของเขาแสดงว่าบูชิดเจ็บมาก คงหนีไปไม่ไกลแน่ จบตอนที่ ห้าสิบเอ็ด แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ